ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
ทำไมทีมเรามีสามคน
โทรที่ถีบตาละ
พี่เป็นคนจังหวัดไหนคะ
อยากรู้ว่าจะพาไป
ผมถามหมดทุกคนครับใครตอบได้ก็ตอบ
ทำไมถึงหาไม่ได้หา ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง
ฮัลโหล
อ๋อพี่
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินบ่ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลบ่ได้ยินใครเลย
ไม่มี
บ่ได้ยินไปเลยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินบ่
ฮัลโหลผมอยู่นี่ไง ผมก็เปิดมา
น้องน้องเป็นผู้ชายใช่ไหมหรือเป็นตุ๊ด
ผมเป็นช่างชองเลยค่ะ
โอ้ งูมันตายแล้ว
เอ้ยมีคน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 
ใช้ใช้ใช้ ให้ช่อยบ่ให้ช่อยบ่
นี่
ตา
ไม่ผมยิงยางแล้วเพื่อนช่วยอ่ะ
ว้า เก๋จ้าเลย
นี่ มีคนอีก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 
ให้ช่อยบ่ให้ช่อยบ่ให้ช่อยบ่
พี่ ช่วยดิ ไม่ผมยิงมันดาวแล้ว
ให้ช่อยบ่
นี่ค่าสองเลย
เฮ้ย
ขอบคุณนะเพื่อน
เฮ้ยแล้วน่าให้ช่อยบ่ เฮ้ย
อ้าวทำไมพี่ไม่ไปช่วยเพื่อนนะพี่
พี่เป็นคงดีในสังคม พี่เป็นคงดีในสังคม
พี่เป็นโคงบอนี่
ใช่เป็นโคเป็นโค โคอะไรน่าละตาเลย
หมีโคอาล่าโคอาล่าเขาว่าน่ารัก อีอ่ะ มันอยู่ตรงหนูมันอยู่ตรงผม
ฮะมาอยู่โตโดหนูเกมเนเมโหน
ไม่อยู่โตพอ
ฮะเกมเนเมโหนด้วย โอเตะตาเลย หนาหนู
เมื่อกี้มันอยู่ตรงผม
หนาหนูหนูหนู
มันอยู่ตรงบ้านนั้น
ด้านนะด้านไหน
บ้านนะนี่ไงนี่ไง
นะนะ
เมื่อกี้เห็นมันโดดมา
เหรอ หน้าถอ
ไม่อยู่ดิ
เออ
ผมต้องหา
นี่ก็
ไอ้เนี่ยคนบางคนเป็นบ้า
บ้าท้าว่าเลย
คือฟองเดียว คือฟองเดียว เอ๊ะมีคนขับรถมาอย่าชนผมนี่
อ่ะ อ่ะโยแน่ๆโยแน่ๆโยแน่ๆก็ อ่ะ มารอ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 มันลงแล้วมันลงแล้ว
อ้า
หลัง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 คาหลังคาหลังคาหลังคา
มันอยู่ข้างบนพี่มันอยู่ข้างบน เอ๋แล้ว มันอยู่ข้างบน
ใช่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 
อ้าวพี่อย่าเราชนผม
มาอยู่ตาโบมาอยู่ตาโบ
แล้วก็หนีอ่ะ
มาเราตาดีบาเราตาดีบา มาอยู่มาดูได้อะ
ไม่เอามันยิงผม
มาเข้าบ้านไปละมาเข้าบ้านไปละมาโดดลงมาโดดลงมา มาโดดมาทางนี้โดดมาทางนี้โดดมาทางนี้ไปเลย
เห็นแล้ว ดูผมเป็นบอด นี่มันอยู่ตรงไหนพี่
คาบอบ้า
อ่ามันอยู่คาโบ
มาหาไปละ เอ้ยคือบ้าบ้าคือบ้าบ้าคือบ้าบ้า
โอ้มันอยู่คาโบมันอยู่คาโบไม่มีตัว
นี่มานี่มานี่มา ยิงมัน
โอ้มันยิงผม
โอ้โหไม่ล็อกเลย
ผมไปอะครับ
คาบ้าคาบ้าคาบ้าตาตาตู่ตาตู่ ตาตู่มาตาตู่มา
ผมไม่อยู่แล้ว
เอออือหือ
ผมบอกแล้วผมไม่อยู่แล้ว แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ย
ผมไปชูพี่อะปะ
ผมไปชูพี่ปะ
เอาไป